ภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากพื้นที่ที่พึ่งรายได้จากทรัพยากรน้ำมัน สู่การพัฒนาการเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีระดับโลก โดยเฉพาะเทคโนโลยี AI ที่กำลังได้รับความสนใจจากกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติและบริษัทใหญ่ระดับโลก การเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร และตะวันออกกลางจะก้าวไปในทิศทางไหน เพื่อให้เป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งใหม่ มาดูรายละเอียดกันนะครับ การเปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจน้ำมันสู่เศรษฐกิจเทคโนโลยี ประเทศในตะวันออกกลางเช่น ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ กาตาร์และคูเวต ได้รับรายได้มหาศาลจากการค้าน้ำมันเป็นหลักมาอย่างยาวนาน แต่ในยุคที่การใช้น้ำมันเริ่มลดลง เนื่องจากการพัฒนาพลังงานทางเลือกและเทคโนโลยีสีเขียว การพึ่งพาเศรษฐกิจจากน้ำมันเพียงอย่างเดียวเริ่มไม่ตอบโจทย์ระยะยาว ดังนั้นประเทศเหล่านี้จึงได้วางแผนเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงเป็นหลัก ตัวอย่างสำคัญคือ Vision 2030 ของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่มุ่งสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยมีการจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะ เช่น Saudi Company for Artificial Intelligence หรือ SCAI ที่ทุ่มเททรัพยากรเพื่อส่งเสริมเทคโนโลยี AI โดยเฉพาะ นอกจากนี้ สหรัฐเอมิเรตส์ยังได้เปิดตัวกองทุน MGX ซึ่งเป็นกองทุน AI ที่มีพันธมิตรกับบริษัทใหญ่อย่าง Microsoft และ BlackRock เพื่อระดมทุนพัฒนาศูนย์ข้อมูล Data Center และโครงสร้างพื้นฐาน AI ในภูมิภาค แผนการลงทุนมหาศาลในสตาร์ทอัพ AI การลงทุนในสตาร์ทอัพ AI โดยกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติตะวันออกกลาง เติบโตขึ้นอย่างมหาศาลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดิอาระเบีย ที่มีการลงทุนเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า เพื่อตอบสนองต่อการแข่งขันในเทคโนโลยีขั้นสูง และการพัฒนานวัตกรรม AI กองทุน MGX จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ลงทุนในบริษัท OpenAI และยังเป็นพันธมิตรในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน AI ร่วมกับ Microsoft โดยตั้งเป้าหมายระดมทุนมากถึง 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อสร้างศูนย์กลางการประมวลผลข้อมูลที่รองรับ AI ในอนาคต นอกจากนี้ยังมีบริษัท มูบาดาลา และ Abu Dhabi Investment Authority หรือ ADIA ที่ได้ลงทุนบริษัท AI ระดับโลกหลายแห่ง เช่น Anthropic เพื่อให้ภูมิภาคนี้ก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี AI การตั้งศูนย์กลางเทคโนโลยี AI ในตะวันออกกลาง ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งการจ้างงานและการพัฒนาเศรษฐกิจภายในภูมิภาคเท่านั้น แต่ยังช่วยดึงดูดนักลงทุนและผู้ประกอบการจากทั่วโลก ให้มาร่วมสร้างนวัตกรรมในภูมิภาคนี้ด้วย การดึงดูดบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก ประเทศในตะวันออกกลางได้พยายามดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่ในซิลิคอนวัลเลย์ และบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ ระดับโลกให้มาลงทุนในการตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาหรือ R&D ในภูมิภาค โดยใช้แรงจูงใจต่างๆ เช่น เงินทุนมหาศาล โครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย และการสนับสนุนทางภาครัฐอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และซาอุดิอาระเบีย ได้เชิญชวนบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ เช่น Microsoft และ Amazon ให้เข้ามามีส่วนร่วม ในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ภายในประเทศ นอกจากนี้ การเข้าร่วมเป็นพันธมิตรในโครงการด้านเทคโนโลยีกับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ ยังช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนระดับโลก ในการเข้ามาลงทุนในตะวันออกกลาง ด้วยแผนการพัฒนาและการลงทุนขนาดใหญ่นี้ ตะวันออกกลางกำลังก้าวเข้าสู่การแข่งขันกับซิลิคอนวัลเลย์ และภูมิภาคชั้นนำอื่นๆ ในด้านเทคโนโลยี AI โดยเฉพาะการเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรม AI ระดับโลก โดยสรุปแล้ว การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่พึ่งพาน้ำมัน ไปสู่เศรษฐกิจเทคโนโลยีของประเทศในตะวันออกกลาง เป็นทั้งความท้าทายและโอกาสในการสร้างความยั่งยืนระยะยาว ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจจะได้เห็นทะเลทรายแห่งนี้ เปลี่ยนโฉมการเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม AI ระดับโลก ที่ดึงดูดทั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ และสตาร์ทอัพหน้าใหม่ มาร่วมติดตามการเดินทาง ครั้งประวัติศาสตร์นี้ไปด้วยกันครับ